วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้านะคะ ของวันที่ สี่ มกราคมหน้าที่ สี่ศูนย์ห้า นะคะ วันที่ สี่ มกรานะคะ ขายสินค้าเป็นเงินสด ให้กับบริษัทคาริสม่าจำกัดนะคะ มีรายการค้าคือ เอช พี รุ่น หนึ่งห้า เอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที เอ็กซ์ เป็นจำนวนเงินนะคะ เครื่องละ เก้าพันเก้าร้อย บาทจำนวน หนึ่ง เครื่องโดยออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเลขที่อ้างอิง เอช พี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง นะคะ เข้ามาในโปรแกรมแล้วนะคะ เข้าระบบขายค่ะ กดปุ่ม Workflow เลือก Invoice สินค้านะคะ เลือกขายสดค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ กดปุ่มโอเค เข้ามาแล้วจะไม่มีใบสินค้าอยู่เลยนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่เลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้นะคะ เราจะมาใส่วันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ สี่ เดือนมกราคม ห้าเก้า นะคะ โอเคค่ะ ชื่อย่อลูกค้านะคะ ใส่จุดและกด Enter เลือก Charisma นะคะ กดปุ่มเลือกค่ะ โอเคค่ะ พี เอฟ นะคะ จะเป็นตัว P ส่วน T นะคะ ถ้าเรายังจำได้ก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ชื่อสินค้าเราจะใส่จุดและกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราขาย เอช พี รุ่น หนึ่งห้า เอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที เอ็กซ์ นะคะ กดเลือกค่ะ เราขายไปจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ จะพบว่ามูลค่าก่อนแวตนะคะ เป็น สองหมื่นเก้าร้อย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มูลค่าแวตนะคะ สองพันเก้าสิบสาม ยอดสุทธินะคะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ระบบจะรันเลขที่ invoice ให้เราแล้วนะคะ เป็น เอช อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง บริษัท คาริสม่า จำกัดนะคะ รหัสบัญชีนะคะ เดบิตจะเป็นเงินสด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาทนะคะ ส่วนเครดิตจะเป็นขายสด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็ภาษีขาย สองพันเก้าสิบสาม นะคะ เมื่อเดบิตและเครดิตเท่ากันแล้วนะคะ เรากดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์หรือไม่ ตอบ Yes นะคะ เราเลือกรูปแบบที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราจะติ๊กที่จอภาพนะคะ แล้วกดพิมพ์ค่ะ นี่นะคะจะเป็นใบส่งสินค้า ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินของวันที่ สี่ มกรานะคะ ให้กับบริษัทคาริสมานะคะ เป็นจำนวนเงินมูลค่ายอดสุทธิแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ กดปุ่ม Escape ออกค่ะ Escape ออกค่ะ ระบบจะถามว่ายกเลิกข้อข้อมูลนี้หรือไม่นะคะ ตอบ Yes นะคะ จะพบว่าจะมีบันทึกบริษัทคาริสมาขึ้นมาให้เราแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ